สำบายดีพี่น้องพบพ้อกับสาวหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเตรียมงานไว้เนาะ คั่วเป็ดไว้เนาะพี่น้อง คั่วเป็ดไว้กระเทยพี่น้อง กระเทยโหล สิคั่วเป็ดไว้ขึ้นเฮือนมื้ออื่นเนาะพี่น้อง
เสียงหัว
กำลังกลกขนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องสลาลกกับกระเทยบางอย่างนี่แหละ เมือเฮือนก่อนแป๊บนึงว่าซั่น เป็ดห้าโตเนาะ กับปลานิล ปลานิลอยู่ทางพุ้นเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิซอยเอาปลานิลก็ได้ หม่องลกขนเป็ดกะสังกะสีเนาะ ขนเป็ดยังหยาอยู่ก็เลยคือเปื้อน ภายในยายนกน้อยบ่ ยายนกน้อยพี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งเป็ด
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิแล่เนื้อเป็ดก่อนเด้อ ไม่ได้หันหน้าเบิ่งพี่เบิ่งน้อง
อันนี้หมากถั่วมากินกับลาบเป็ด หากได้บ่หลาย เขาเจ้าเก็บมาให้น้อยเดียวเนาะ
อิจฉา
อุ๊ย นางงามๆ นะเจ้า
มันคือเรื่องของ
นะแม่ ต้นนี้ได้แล้วบ่จักแม่ เผาเนาะ ล้นขนมันนี่
โอ้ย มึงแน่นั่นดึงออกในดำๆ น่ะ
ป๊าด ดึงนี่มันสิบ่เที่ยงคืนเพิ่นบ่เฮ้ย เอาพริก พริกวิกวิก พริกพริกวิกวิก
โอ้ย ยังบ่แน่เนี่ย ดำปื้อๆ ป่าๆ ยังแถวเนี่ย โอ้ย ตากินบ่ มันคือขนหน่อยหลายแท้นี่
ขนบัวนี่ ต้นนี้เป็ดใหญ่ บ่ได้มีบัว เป็ดแม่ผัดบ่ได้มีบัวแม่น่ะ เนาะ เป็ดผู้น่ะบัวหลาย
ขนเป็นตอๆ อยู่เนี่ย มันสิเป็นตากินบ่เขา โอ้ย บ่มีตังค์ให้นั่ง บ่นั่งจังซี่บ่เฮ้ย หา
อันนี้ล่ะ เอาให้
หงายเงิบได้เนี่ย
ให้แม่แน่ ตังวิเศษนะพี่น้อง ตัง
มันหยังอะนะ คือบ่ไปเอาอยู่นอกบ้านนี่หั่น มันมีอยู่นะ ไปหาใหม่
เอารถ อันนี้เขาบ่ได้เอาผักแม่ มันเป็นไม้กระปูดอยู่หั่นน่ะ
เอา
นั่งอยู่นี่ก็อิ่มเป็ดไว้ปานยังบ่ได้กินก็บ่กินเด้
เอ้า มันสิอิ่มเป็ดยังเคียงแบบไม่ตัน <laughs> อย่าได้ อย่านอนเว้นบ่ติดศีลนะเว้ย <laughs> เผาให้ขนบัวมันออกพี่น้อง
มันแห้งซี่ขึ้นมาเลยเนี่ย จักมันไว้หยังในหัวนี่
มีแต่ผมหงอกกับกีบกับผมดำ
คือเอาตอนน่ะใส่ทั้งแว่นใส่ทั้งอิหยัง
เด้แว่นแม่อยู่ท้อง อยู่เอิ้นอยู่ท่อเสือพี่
บ่ได้โทรหาลุงเลยได้มื้อนี้หั่น ป้า
บ่ได้โทรเลย
ยอดแต่ยาก
ยากเฮ็ดอันนี้แหละ เตรียมอันหยังวะ
บ่ได้นั่งเบิดมื้อก็บ่ได้ฮอดเอนหลังแม้แต่ 1 นาที เมื่อย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากหลาย ทุกข์ยากลำบากกินหัวเป็ด
โอ้โห ทุกข์ยากลำบากมากินหัวเป็ด
อย่าเด้ เผาแต่หัวนี่โดยเฉพาะ
ละเมอไปก่อนเลย บ่ทันได้กิน
อีบ้า
ไม่นึกว่า
ปิดเป้า อะไร ถ่ายหมอนี่นะนั่งบ่ได้สุภาพเลย
นั่น
เอ้า จะสิเฮ็ดจั่งใด๋ ลกขนเป็ด
ไฟแตก
ปกติ ปกติ
ไฟแตกนักตั้ม รถบ่พอแล้วบ่แม่
ยังหลายอยู่
อะ ได้เผาขนเป็ดก่อนพี่น้อง ยังหลายโต เพิ่นลกขนก่อน ช่วยกันก่อน เดี๋ยวสิไปคั่วปลานิลเนาะ เฮ็ดเป็ดคั่วเป็ดแล้วนี่ก็ได้ ตอนนี้กำลังคั่วปลาเนาะพี่น้อง
นิ่งเมื่อคืน
ยังแม่
เอาบักถั่วคือว่าเอาเข้าไปไว้ในเฮือนมันสิถืกปลาด้วยนะ เอา
โอ้ย ข้อยสิเอาไปไว้อยู่ดอก ข้อยเอานะ เข้าเมืองยาอยู่เด้ สองอย่าง
เอานั้นมาให้แม่นั่งเลยไป เพิ่นก็ไปเอาตั้ง เอาไปใส่ไผวะ แพง
คั่วปลาอยู่เด้อตอนนี้
เอาตั้งมาให้แม่นั่ง
คั่วแล้วเลย ซอยแล้ว
เอามาก็ใส่
ไส้เป็ด อ่ะ
ตั้งนั่ง เดี๋ยว
เอาอันหม้อมันอันนี้กูใส่ขี้มัน
แม่กะซ้ำเราออกได้แต่ปลาในจักอันนะ ซี้นเอาใส่นำกันกับหญ้านี่ เอาเข้ามาทำไม น่ากลัวจังเลย
จะสิไว้ใส่ดี
ขี้เป็ดขี้หนูเอาไปเลย
เข้า
แม่ว่าสิเฮ็ดปลานึ่งบ่ ฮะ ให้อีหลาไปซื้อหยังซะอยู่ตลาดนะ
ซื้อบักพริกดิบมา
ซื้อมาเฮ็ดหยังซะ
โอ้ย มาเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง เฮ็ดในลาบนี่แหละ เฮ็ดกินนี่แหละเนาะ
เฮ็ดในลาบนี่บ่
ข้านั่งได้เลย
นั่งโลด อย่าถ่ายคืนล่ะ หมู่ถ่าย อันนี้มาถ่ายเอาหมู่อยู่ <laughs> บ่ได้อีกได้
เอามาดูหนู
เอาอะไร
มากูใส่มันขี้มันต่างหาก
นี่ใส่ขี้มันตัวนี้แม่ ขี้มันแยก เดี๋ยวเจ้าขับรถเรือน หมากถั่วได้ตัวนี้ พ่อเนี่ย พ่อเฒ่าจีมาบ่ เรายังมาให้
เราเอามาเอาอัน เอาบักแข้งมาให้
เออ ถ้าแม่เนาะ เอาผักกระเดาเนาะแม่เนาะ
เราหน้าบอกไปเอา
ป๊าด ขมๆ แม่ผักกระเดาจ้ะนะ
ขมไม่ใช่ขม บ่ได้ขมปานใด
ป้า คือว่าหน้าอันยารั่วหรือหน้าชาวเงินก็บ่ได้ขมปานใด
ฮะ หิวข้าวก็กินหัวเป็ดนี่ แบ่งกันไว้ กินแล้วนะ อยู่ในตู้หั่นเด้ลูก
ไปเบิ่งปิ้งข้างใน
สบายดี สบายดี
แม่ไทเลอร์
แม่ไทเลอร์ปาก
ปากปลาแดก กำลังปิ้งหัวเป็ด ตูดเป็ด
ตูดเป็ด
ตูดมัน ปีกมัน สารพัดตับไตไส้พุงมันปิ้งเข้าไป จัดปาร์ตี้ขึ้น โอ้ย แตก มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
มากินนำกันเด้อ
ย่างหัวเป็ดนะสุกไปแล้ว เหลือแต่ตูดมัน แม่ครัวเด้อจ้า แม่ครัวคนสวย แม่ไทเลอร์ปากปลาแดกนะคะ
จ้า แม่ครัวจ้าแม่
เอามาแต่ใส่เฮ้ยมันไปเอาเบียร์บ่
วันเข้าลูกอยู่จ้า
ลูกเพิ่นอุ้ยหล่อน่ารัก
หล่อ
หล่อเหมือนแม่เลย
สบายดีนะลูก เออ เบ็ด
เพิ่นอายแล้ว
เอายำบ่ทันได้นะกระดาษ เช็ดไฟไหม้ ไฟไหม้เผาเอานะจ้าพี่น้องเอ้ย
เผากิน กินแบบ โอ้ย ดำแล้ว
นันตาลีสิครับ
ค่ำมืดแล้วพี่น้อง ยังบ่แล้ว
เทใส่นี่ น้ำยามึงหั่นเด้ เทน้ำยามึงแน่ พอแล้ว
ซอยปลา ซอยปลา เนื้อปลา เจ้าอาบน้ำซะบ่เฮ้ย นี่ยังบ่อยากเห็นปานใดเนาะ มืดแล้ว
หาหมอนสู่เอื้อยหมอนแน่
ได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
ไอ้ฉันกินข้าวโพดได้กูไล่ให้เมือก็บ่เมือ
โอ้ย สบายหัวเนาะเย็น
ให้เขาไปเบิ่งทางในย่างไอ้เป็ดสุกแล้วบ่ เพื่อสิแล้วเนาะ เตรียมก็ได้ บ่หลายก็คือหลาย บ่น้อยบ่หลาย ป้าด ไอ้เจมส์ยังบ่ได้อาบน้ำเลย เด็กน้อยยังบ่ได้อาบน้ำเลย โอ้ย กำลังจะสุกแล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากก็มากินนำกันเด้อ เสียงแหลมเจี๊ยด แม่ครัวคนสวย เป็ดนี่ผักเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้ตูดแม่ครัวเด้อ บ่แม่นตูดเป็ด อันนี้จังว่าตูดเป็ด ป๊าด สุกแล้วบ่เนาะ คือดำแท้ ว่าแหละแห้งผัดลูกเนาะ
ไฟมันก็บ่ได้แห้งก็ได้ ไฟมันบ่ได้ มันก็เลยบาดแห้งบาดคอย มันเลยดำ ยามันก็เลย
ยังบ่ได้มาอยู่พวกซื้อผักนะ มืดเลยปลาป่าเลยจ้ะ บรรยากาศทางในก็มีแต่เด็กน้อย เด็กน้อยมาพ้อกัน พุ้น เอ้ย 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 กระเบื้อง กระเบื้องสิแตก ลูกมันสิบาดตีน อ่ะ ฝรั่งน้อยเต้นแล้ว
อ้ามเลย
พี่เลี้ยงเด็กอะนะ บักอ้ายพากันตำเสาเด้อลูก จ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามสาวหนิงบ้านนาเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย จุ๊บพี่น้องหน่อยกว่า
บ่ เอา
กำลังสุกพอดีเลย มา มา